ใจจริงส่วนลึกฉันเองยังรักเธอ อภัยเสมอแม้เธอใจแสนดำ เธอต้องการสิ่งใดใด เพียงให้อยู่ประจำ ไม่เคยกระทำให้เธอมองมน เธอคงไม่สนในค่าของคำว่า เพราะคนบอกรักเธอมีมากหลายคน คนภักดีอย่างจริงใจ เธอไม่เคยใส่กังวล กลัวตายสับสนวกวนอุรา ฉันถึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีตามรอยบาทา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันเป็นคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ใหม่ วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือ เธอไม่เคยห่วงอะไร ก่อนวันไปจึงค่อยคำพูด มาแล้ว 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 ฉันจึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีทางคอยบาทา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันเป็นคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ใหม่ วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสีย ใจ มียามงามอยู่ในมือ เธอไม่เคยห่วงอะไร ก็วันล่วงไป จึงค่อยคร่ำครวญ มาเด้อ มาม่วนกับตายายเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เลิกการมาเด้อ มาเด้อ มาม่วนเด้อ ลาบกุ้งเด้อ ลาบกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ลาบกุ้งใส่หัวหอย หอม แกงหน่อไม้ต้มเผ็ด โอ้ เจ้าท้องปลาใส่
แล้วท้องปลาสิหยัง
มันจะเป็นท้องปลาแซลมอนนะนี่ ท้องมัน กุ้ง อันนี้มันเหลือกุ้งนี่ เดี๋ยวเขาเลิกงานกันมากินข้าวด้วยกัน ลาบกุ้ง ลาบกุ้ง เข้าใจ ลาบกุ้ง มาเด้อ
คอสโก้เลย
มาเด้อ มา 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 เฮ็ดให้ ไปวิกกี้ เซไฮ วิกกี้คนเวียดนามนี่นะ
มันจะเฮ็ดอยู่เรื่อยๆ โอ้ย สบาย
อันนี้ทอดท้องแซลมอน
สบาย เก็บเข้ามาเลยลูก เก็บเข้ามาเลย
มันง่ายเสมอสำหรับคนใจ ถ้ารักเกิดจากใจ จากความรักที่มาจากใจ ใช่สินะ ก็เราใช่เหมือนกัน จึงต้องมีอันทำให้หันแปลงไป แล้วก็สั่งให้กล้าพูดไป ใจไป ยัง ยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย และยิ้มได้อีกนาน คนไทย หัวใจอยู่ทุกเวลา เพื่ออยู่เป็นตุ๊กตา ให้สมน้ำหน้าอีกนาน ปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไป แต่ถ้าจะให้ฝากไว้กับความสงสาร ไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงาน ช่วยสอนเตือนบุตรหลาน อย่าทรมานหัวใจคน ยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย และยิ้มได้อีกนาน คนไทย หัวใจอยู่ทุกเวลา เพื่ออยู่เป็นตุ๊กตา ให้สมน้ำหน้าอีกนาน เธอปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไป แต่ถ้าจะให้ฝากไว้กับความสงสาร ไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงาน ช่วยสอนเตือนบุตรหลาน อย่าทรมานหัวใจคน